อ้าว สวัสดีครับ ผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน ที เอส Bigbike ครับ
ครับผมและผมครับนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้ครับผม
เฮ้ยพวกมึงเลิกเป็นดราม่าได้แล้วนะ
อ่า
ในคลิป short อะใครยังไม่ได้ไปดูไปดูซะ
อ่าลองไปดูเลยดู
คลิปจับโจร มาหาว่าผมนี่โกหกบ้างหาว่าผมถือมีดมาทำไมบ้างนี่ความจริงใจมันอยู่ตรงนี้
อ่า
อยู่นี่ล้วนๆ
ครับผม
ลูกค้าโดนโกงมาเราก็เลยโมโห
ใช่
เราก็จะไปเดี๋ยวนั้นเลย แต่แม่งยังติดต่อไม่ได้เพิ่งมาติดต่อได้ตอนเช้า
อ่า มันมันเพิ่งเดินเรื่องกันได้ เดินเรื่องกันได้
ไอ้ห่า มือไม่พายอย่าเอาเท้าลาน้ำ
ครับผม
ไอ้พวกไม่ทำอะไรก็อยู่เฉยๆ
อ่า
ดูแล้วก็ดูไว้นิ่งๆไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ
ใช่
อย่า ให้มาก เดี๋ยวคอมเมนต์ไม่ดีเดี๋ยว เดี๋ยวไปหาถึงที่ด้วย อ่ะถือมีดทำไมถือมีดทำไมเหรอ
ไว้หั่นหมูมั้ง
ไปถึงเดี๋ยวก็ขอโทษครับขอโทษครับไม่เอา
ครับผม
นะที่หลังไม่ต้องยุ่งดูเฉยๆ
ดูเฉย
เอาสามคันวันนี้ Z เก้าร้อย เอ บี เอส เอส อี ปี สองพันสิบเจ็ด
ครับผม
นะ CB หกห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบแปดและ
สิบแปด
Cbr ห้าร้อย อาร์ สปอร์ตคลาสกลางที่ขายดีที่สุด
ครับผม
นะปี สองพันสิบแปด
ครับ
เริ่มที่คันแรก Z เก้าร้อย เอส อี นะมาพร้อมปั๊มเบรกบนใหญ่ๆ
อ่า
Brembo เบอร์ สิบหก นะตัวนี้เป็นตัว Special Edition
ครับ
crash bar มีแล้วอกล่างมีแล้วสปอตไลท์มีแล้วท่อ Two Brother แท้มีแล้ว
อ่า
นะท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้
ครับ
นะ ตัวนี้ก็ครอบถังครึ่งใบนะมีให้ท่านเรียบร้อยแล้ว
ยางนี่เหลือๆปึ๊บปึ๊บ
ไมค์คันนี้ อยู่ที่ เอ้ยยางดีอ่ะโอ้โห
ยางดีหูยางใหม่กิ๊บ
ยางสายฟ้าใหม่กิฟเลยไมค์สองหมื่นสองพันโล โอ้โห
อันนั้นมีไฟด้วยปลายแฮนด์
ไอ้รู้ว่ามันติดอะไรบ้างเยอะแยะหมดเลย
มีไฟมีไฟมีไฟ โปรเจคเตอร์หน้า โปรเจคเตอร์หน้าวงแหวน
ติดครบยังครบยัง
ครบครบ
ครบยัง
เนี่ยปลายแฮนด์เป็นไฟเลี้ยว
ครบยัง เฮ้ยโอ้โหโคตรเท่ นะ สำหรับคันนี้ เอาไปเท่านี้พอ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน
มาครับ CB หกห้าศูนย์ F แอล อี ดี ปี สองพันสิบแปด
ครับ
นะตัวนี้สีดำมาพร้อมท่อ slip-on ไทเทเนียมปลาย พี อาร์ ทู
อ่า
นะครอบเครื่องตรงรุ่นมีเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ยางหน้าหลังใหม่ๆใช้งานยาวๆนะสภาพสวยงามแบบนี้กุญแจสองดอกด้วย
เหลือเหลือ อ่ะ ครบครบ
นะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย โล
โอ้โหใหม่กิ๊บ
คันนี้เอาไปเท่านี้พอ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน เท่านั้น
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน
คันสุดท้ายครับ Cbr ห้าร้อย อาร์ คันนี้ปี สองพันสิบแปด
สิบแปด
นะคันนี้ก็มาพร้อมท่อ slip-on หนึ่งใบปลาย Akrapovic ชิวหน้าแต่ง
ท้ายสั้น
นะมาดูฝั่งนี้ก็ถือว่ารถเนี่ยใสเลยไร้ตำหนิเลยไร้ตำหนิไม่มีที่ติ
ยาง ยางนี่เหลือๆเลย ยางเหลือเลยเนี่ย
นะไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลฟังเสียงเครื่องครับ เออ
โอเค
สำหรับคันนี้เอาไปเท่านี้พอ
ครับ
ปีสิบแปดสภาพนางฟ้าใหม่กิ๊บๆแบบนี้
อืม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเท่านั้น
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
สนใจติดต่อได้ที่เบอร์
ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สอง
อย่าลืมด้วย
ครับผม
ดูเฉยๆ
อ่า
นะใครที่คอมเมนต์สร้างสรรค์ก็คอมเมนต์มา
เขา
นะแต่ใครที่คอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์ทำเพื่อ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 ประโยชน์ส่วนรวมไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตัวใดๆทั้งสิ้น
เขา เขาเรียกว่าดูแต่ตาวาจาอย่าเป็นเซียน
โอ้โห เดี๋ยวก็แทกปากให้หรอกเอาไง
<laughs> เอาเฉยๆเอา
อย่าสดมากเว้ยสวัสดีครับ